สวัสดีครับช่วงนี้การเมืองไทยนี่ มีหลายเรื่องให้ตามจริงๆนะครับ
ค่ะ ร้อนแรงต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ ทั้งเรื่องคุณทักษิณเรื่องการพักโทษนอกโรงพยาบาล หรือประเด็นที่ แพทยสภาออกมาพูดล่าสุด ก็กระทบเพื่อไทยไปพอสมควร
ค่ะ เป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจเยอะมาก
แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ก็แรงไม่แพ้กันก็คือเคสสสชลบุรีของพรรคประชาชน หรือพรรคสีส้มเดิมนี่แหละครับ ที่ย้ายไปอยู่พรรคกล้าธรรม
อ๋อ พรรคที่มีรอธรรมนัสเป็นแกนนำใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เราจะมาลองดูกันจากข้อมูลในคลิปของช่องทนายคลายทุกข์เนี่ยนะครับ ว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง โอเคครับ มาลองแกะกันดู
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าการย้ายพรรคแบบเนี้ยมันสะท้อนอะไรหลายอย่างใน การเมืองบ้านเรา
ใช่ครับ พอมีข่าวมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห เสียงจากฝั่งผู้สนับสนุนพรรคเดิม หรือที่เขาเรียกกันว่า FC เสื้อส้มเนี่ย ค่อนข้างแรงเลย
ค่ะ ตามข่าวก็คือโจมตีหนักเลยนะคะ
ครับ กล่าวหาว่าทรยศประชาชน หักหลังพรรคบ้างก็ใช้คำแรงๆ อย่างเห็นแก่กล้วยอะไรแบบนั้นเลยครับ
แต่ว่าทางฝั่งสสที่ย้ายไปเขาก็มีเหตุผลของเขานะคะ
ครับผม
คือตามข้อมูลเขาบอกว่าอุดมการณ์มันไม่ตรงกันแล้ว แล้วก็ การไปอยู่พรรคกล้าธรรมที่เป็นรัฐบาลเนี่ยอาจจะช่วยคนในพื้นที่ได้มากกว่า
อ๋อ หมายถึงว่าเข้าถึงทรัพยากรได้ง่ายกว่าอะไรแบบนั้น
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ คือมีศักยภาพในการดึงงบ ดึงโครงการมาลงพื้นที่ได้ดีกว่าตอนเป็นฝ่ายค้าน
ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจ คือข้อมูลจากทางพรรคประชาชนเดิม เขาก็มองต่างออกไปนะ
เขามองว่ายังไงคะ
เขาก็มองว่า คนที่ออกไปลักษณะนี้ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้มีอุดมการณ์มั่นคงเหมือนที่เคยหาเสียงไว้แต่แรก
ก็คือเป็นมุมมองที่สวนทางกันเลยนะคะ ระหว่างเรื่องอุดมการณ์กับเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผลประโยชน์
ใช่ครับ มันเลยเกิดคำถามว่า ตกลงเหตุผลจริง ๆ คืออะไรกันแน่
สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาพยายามชี้ให้เห็นการปะทะกันของสองคำอธิบายนี้เลยนะคะ
ครับ
คืออุดมการณ์ที่ฟังดูดีกับเรื่องกล้วยหรือผลประโยชน์ ที่มันก็เป็น ความจริงอีกด้านของการเมืองเนาะ
ครับผม
เขาไม่ได้ฟันธงว่าใครถูกใครผิด แต่ชี้ว่าการย้ายไปอยู่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยมันก็มีข้อดีเรื่องการดึงงบ ดึง connection มาช่วยพื้นที่ได้จริงๆ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อสังเกตในแหล่งข้อมูลเหมือนกัน ที่เขาพูดทำนองว่านักการเมืองบางทีก็ ความจำสั้น
ค่ะ <laughs> หัวเราะเบาๆ <laughs> ลืมที่เคยพูดไว้
ใช่ครับ ลืมจุดยืนตอนหาเสียง อย่างเคสนี้ ตอนนั้นอาจจะหนุนคุณพิธา ชูนโยบายก้าวไกล แต่พอเวลาผ่านไป อ้าว ย้ายไปอยู่กับอีกขั้วซะงั้น
ค่ะ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือแบบนี้ถือว่าทรยศประชาชนที่เลือกมาไหม
นั่นน่ะสิครับ แหล่งข้อมูลก็ตั้งคำถามนี้ไว้เหมือนกัน
ซึ่งคำตอบจริงๆ ก็คงต้องรอดูเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะคะ อาจจะปี 70 หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ใครจะรู้
ครับ ถ้าชาวบ้านอย่างเลือกกลับมา ก็อาจจะแปลว่าเขารับได้กับเหตุผลเรื่องการทำงาน แต่ถ้าสอบตก
ก็อาจจะแปลว่าฐานเสียงเดิมรับไม่ได้กับการเปลี่ยนข้างแบบนี้
แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นล่ะครับ การย้ายแบบนี้มันส่งผลอะไรบ้าง
แน่นอนค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมนะคะ การย้ายพรรคโดยเฉพาะจากพรรคที่เขาเน้นเรื่องอุดมการณ์มากๆเนี่ย มันกระทบความเชื่อมั่นต่อระบบพรรคการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่น่าสนใจคือแหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขามีสถิติด้วยนะคะ ว่าจากอดีตเนี่ยสสที่เคยย้ายออกจากพรรคสีส้มไปอยู่ฝั่งรัฐบาลส่วนใหญ่มักจะสอบตกในการเลือกตั้งครั้งถัดไป
โหยจริงเหรอครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ อาจจะสะท้อนว่าฐานเสียงของพรรคนี้ เขาให้ความสำคัญกับจุดยืนอุดมการณ์มากๆ
แสดงว่าการตัดสินใจแบบนี้จริง ๆ ก็เสี่ยงมากทางการเมืองสำหรับตัวสสเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เสี่ยงสูงเลยทีเดียว แล้วจากข้อมูลตรงนี้ แหล่งข้อมูลก็เลยมีข้อเสนอแนะไปถึงพรรคประชาชนด้วยนะคะ
ว่ายังไงครับ
ว่าอาจจะต้องเข้มงวดมากขึ้นในการคัดเลือกผู้สมัคร ตรวจสอบประวัติ ทัศนคติ อุดมการณ์ให้ดี เพื่อให้ได้คนที่แบบว่ายึดมั่นในแนวทางพรรคจริง ๆ
ครับ เพื่อลดปัญหาการย้ายพรรคกลางคัน ไม่ว่าจะเหตุผลเรื่องอุดมการณ์จริง ๆ หรือเรื่องกล้วยอย่างที่เขากล่าวหากัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง คือสรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนความตึงเครียดเดิมๆในการเมืองไทยเลยเนาะ ระหว่างภาพอุดมการณ์สวยๆ ที่ใช้หาเสียง กับความจริงหรือผลประโยชน์ที่นักการเมืองต้องเจอในระบบ
ค่ะ มันเป็นความขัดแย้งที่เห็นได้ชัด
ดูเหมือนจะหาจุดสมดุลยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา ซึ่งเป็นคำถามที่แหล่งข้อมูลเขาก็ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อนะคะ
ครับ
ว่าปรากฏการณ์แบบนี้ โดยเฉพาะจากพรรคที่เน้นอุดมการณ์มากๆ เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับพลวัตหรือความท้าทายของพรรคการเมืองไทยตอนนี้
น่าคิดครับ
ค่ะ คือการพยายามจะรักษาทั้งอุดมการณ์ทั้งสมาชิกให้แข็งแกร่ง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องต่อรองทางการเมือง เพื่อให้ได้ทรัพยากรมาทำงานให้ประชาชนในพื้นที่ สองสิ่งนี้มันจะไปด้วยกันได้จริง ๆ หรือเปล่า
หรือสุดท้ายต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่ง ระหว่างอุดมการณ์กับความอยู่รอดทางการเมือง
นั่นแหละค่ะ คือโจทย์ใหญ่ที่การเมืองไทยคงต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ